ผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ ตอนนี้รถไฟใกล้เทียบสถานีแล้ว ต่อจากนี้พวกเราจะเตรียมความพร้อมให้กับทุกท่าน และนำข้อมูลมาให้ก่อนขึ้นรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของการรับมือกับคนบาปทั้ง สิบสาม คน หรือข้อมูลของสิ่งต่างๆภายในเมืองนี้ ต่อจากนี้ก็ขอให้พบกับบาปที่แท้จริงของทุกๆท่าน แอล ซี บี หนึ่งสาม คู่มือสำหรับการเป็นเจ้าของคนบาป เราขอขอบคุณสำหรับการลงทุนใน Limbus Company เราได้เขียนคู่มือนี้ด้วยความระมัดระวังเพื่อสนับสนุนคุณในการพยายามจัดการ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานกับคนบาปของคุณ หากคุณประสบปัญหากับพวกเขา ซึ่งคุณยังคงไม่สามารถแก้ไขได้ แม้หลังจากได้ข้อมูลแต่ละหน้าของเราแล้ว โปรดติดต่อฝ่ายทรัพยากรบุคคล คนบาปคนที่หนึ่ง ยี่ซัง รายละเอียดเพิ่มเติม การครุ่นคิด ข้อมูล คนบาปคนนี้เป็นอดีตหัวหน้านักวิจัยที่อายุน้อยที่สุดณสถานที่ คนบาปคนนี้จะมีสติปัญญาสูงกว่าคนอื่นๆ เราคาดว่าการสนทนาทุกวันกับคนบาปนี้จะทำได้ยากสำหรับผู้จัดการที่เลือกโดยกระบวนการการคัดกรองปัจจุบันของเรา แต่การหลีกเลี่ยงการสื่อสารทั้งหมดจะก่อให้เกิดความเสี่ยงได้ หากคนบาปยังคงนิ่งเงียบเป็นเวลานาน แสดงว่าเขากำลังประมวลผลแนวความคิดโดยเจตนา แนะนำให้รอเขาอย่างอดทน คนบาปคนที่สอง ฟอลส์ รายละเอียดเพิ่มเติม การทนไม่ได้ อ่อนเพลียเรื้อรัง ข้อมูล คนบาปที่พัฒนาเครื่องยนต์ของเมฟิสโตเฟเลส รถเมล์ที่ดำเนินการโดยบริษัท Limbus เธออ้างว่าไม่มีใครในเมืองที่สามารถแข่งขันกับพลังความรู้และภูมิปัญญาของเธอได้ และเธอก็ไม่เคยพูดผิดด้วย คุณอาจพบว่าเธอเป็นคนที่มีทัศนคติที่สูงส่ง และแข็งแกร่งเมื่อเธอยอมให้คุณพูดคุยกับเธอด้วยความไม่พอใจ แต่เมื่อเห็นว่าเธอปฏิบัติต่อทุกคนด้วยท่าทีเย่อหยิ่งและละเอียดอ่อน ดูเป็นคนที่ไม่มีความหวังอะไรอีกเลย เราแนะนำให้พยักหน้าเพียงครั้งเดียว แล้วค่อยๆก้าวขาออกมา แม้ว่าเธอจะเป็นอัจฉริยะ แต่เราก็ยังไม่ทราบวิธีใช้อัจฉริยะคนนี้ บางทีคุณอาจจะเป็นคนแรกที่ค้นพบวิธีการใช้อัจฉริยะคนนี้ก็เป็นได้ คนบาปคนที่สาม ดอนกิโฮเต้ รายละเอียดเพิ่มเติม ความหลงไหลที่มากเกินไป มีความหลงผิดในความยิ่งใหญ่ ไม่มีคนบาปคนใดที่สามารถเอาชนะความหลงไหลในระดับนี้ได้ เธอเป็นแฟนตัวยงของทุกสิ่งที่เกี่ยวกับฟิกเซอร์ เธอประดับประดาตัวเองด้วยสินค้าที่เกี่ยวกับฟิกเซอร์ที่หลากหลาย พวกมันจะไม่ส่งผลต่อการทำงานของเธอ ในการต่อสู้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังนั้นคุณจึงไม่จำเป็นต้องจำกัดเธอจากการเก็บสะสมเครื่องประดับของเธอ เธอหมกมุ่นอยู่กับบทบาทของฟิกเซอร์ที่ชอบธรรม ดังนั้นกิริยาท่าทางเกินจริงจึงคล้ายกับการแสดงของนักแสดง เคยมีเรื่องแบบนี้ด้วยอ่ะ แนะนำให้เล่นกับเธอเพื่อภารกิจที่ราบรื่นขึ้น คนบาปคนที่สี่ เรียวชู รายละเอียดเพิ่มเติม มีความสุนทรีในเชิงสุนทรีระยะ เป็นนักสูบเชน อย่างที่พวกเขาพูดกัน ทุกคนมีความเชื่อในตัวเอง และเป็นเพียงสิทธิ์ที่จะเคารพในฐานะผู้จัดการบริหาร แต่ด้วยหลักการความเชื่อบางอย่าง คุณจะมีความยากลำบากในการแสร้งทำเป็นเห็นอกเห็นใจ คุณจะสังเกตว่า คนบาปที่เป็นปัญหาคือนักสูบบุหรี่ที่เงียบงัน ซึ่งมีดวงตาที่เปล่งประกายระยิบระยับในการต่อสู้เท่านั้น เธอเชื่อว่าการทำลายหัวของศัตรูอย่างไร้เหตุผล เป็นการกระทำที่ไม่ได้รับการฝึกฝนและก้าวร้าวถอยหลังสู่ศิลปะ หากคุณหมดปัญญาที่จะรับมือ โปรดกดปุ่มสีแดงที่รวมอยู่ในชุดต้อนรับของคุณ ข้อควรระวัง ภูมิหลังของคนบาปคนนี้ เป็นสิ่งที่แม้แต่บริษัทของเราก็อาจประสบปัญหาในการจัดการ ขอแนะนำว่าอย่าทำให้ความสัมพันธ์ของเธอขุ่นเคืองเด็ดขาด